ได้ฟูรุฮาชิมาด้วยนะ เออเก็บไว้ก่อนดีกว่า นี่ หน้าคู่ในฝันครับผมโรนัลโดลูมินิเก้อ่าซานโตสนะครับนี่ถ้าเกิดใช้แผนนี้จะยืนแบบไหนอ่า
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
突き刺さりました。
コースを狙って振り抜いていった感じですよね。気持ちで打ち込んでいったシュートに見えましたね、これは。
สวัสดีครับทุกคนครับผม คลิปนี้ผมบอกเลยนะฮะ เมื่อคืนนี้นะครับผมเกิดปาฏิหาริย์คลิปนี้เนี่ยผมอัดไว้ตอนกลางคืนนะครับประมาณสักตีสองได้
ここで笛です。じゅう対ゼロ。マンチェスター ビー、完璧な試合運びでの勝利です。
ก่อนหลับก่อนนอนนะครับนึกยังไงไม่รู้ฮะหยิบไอดีไก่โรนัลโดมาเล่นครับผมนี่คือคลิปนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตอนตีสองนะครับผมก่อนที่แพ็คของรูมินิเก้จะหมดเวลานะครับเออตอนแรกอะผมเกือบจะตัดใจไปแล้วนะครับเพราะว่าไอดีไก่ของโรนัลโดเนี่ยเปิดไม่ได้ลูมินิเก้ใช่ป่ะได้ไอดีไก่ดีมานะครับผมได้ลูมินิเก้นะไอดีไก่นี่มานะครับส่วนไอดีไก่โรนัลโดนะฮะเปิดกะจะหาลูมินิเก้มาเล่นหน้าคู่ไงมาเล่นหน้าคู่กับโรนัลโดเอาลูมินิเก้มาแห่ฝันซะดิบดีเลยหน้าคู่ในฝันนะครับผมแต่เปิดไม่ได้ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปนั้นนะครับผมแต่ว่าเมื่อคืนนี้ประมาณตีสองซึ่งเป็นคืนสุดท้ายนะครับก่อนแพ็คลูมินิเก้จะหมดเวลาตอนนี้ทองผมอ่ะเหลือศูนย์บาทนะอันนี้คือคลิปวิดีโอที่ผมอัดไว้เมื่อตอนตีสองนะครับเนี่ยผมมีลางสังหรณ์แปลกๆผมก็เลยอัดคลิปไว้นะมันเหลือทองศูนย์บาทพอดีเป๊ะเลยใช่ปะแล้วก็เอ่อมันมีใน
クリスティアーノ・ロナウド、今日は大量得点の大爆
Objective เนี่ยที่ผมสามารถรับได้ห้าสิบนะครับนี่ได้ห้าสิบใช่ปะแล้วก็ในกล่องจดหมายนะครับผมมันมี login เหลืออีกห้าสิบผมกะว่าเอาร้อยทองเนี่ยไปเปิดตามล่าลูมินิเก้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่แพ็คจะหายไปนะครับผมเนี่ยหยุดภาพก่อนหยุดภาพก่อนเนี่ยมันเหลืออีกเจ็ดชั่วโมงนะครับก็ประมาณตีสองอ่ะเกือบตีหนึ่งตีสองนะครับผมก่อนหลับก่อนนอนแล้วล้มตัวนอนแล้วก็เลยไม่ได้อัดคลิปแบบเปิดกล้องนะครับเพราะว่าไม่ได้คิดอะไรกะแบบอัดขำๆนะครับเหลืออีกเจ็ดชั่วโมงใช่ป่ะผมก็เลยเนี่ยไปเก็บทองเพิ่มมาอีกเอ่อห้าสิบทองเมื่อกี้เนี่ยเพื่อเคลียร์ภารกิจนะครับเอ่อก็รวมเป็นหนึ่งร้อยทองนะครับแล้วตอนเนี้ย แพ็คของลูมินิเก้นะครับก่อนเปิดอ่ะมันมีนักเตะเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคนเอ้ยเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคนเพราะว่าเปิดไปบ้างแล้วนะครับเปิดไปประมาณยี่สิบกว่าคนใช่ป่ะประมาณเกือบ สองพัน ทองอ่ะเปิดไปสองรอบอ่ะนะครับก็ไม่ได้นะครับแถวบนนี้ไม่แตกเลยนะครับผมก็เลยเออตอนแรกอะถอดใจไปแล้วล่ะไอดีไก่โรนโดนะบางคนก็พี่เลิกเล่นได้เลยครับผมสิ้นสุดการเดินทางของโรนโดได้เลยฮะแต่ผมแบบดูฮะคิดไปคิดมาคิดอะไรไม่รู้ครับก็ไปเคลียร์ objective เอาหนึ่งร้อยทองมาสุดท้ายนะครับแล้วก็เปิดเฮ้ยตอนแรกตกใจเออตอนแรกไม่ได้ตกใจหรอกเห็นเขียวๆใช่ปะเขียวๆข้างในผมคิดว่าเป็นการ์ดไฮไลท์เว้ยทุกคน นะครับกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยดูดิครับทุกคนกลายเป็นสีทองแล้วพี่ลุมเอ้ยลุงลุมก็มาให้ผมจนได้ครับเบอร์สิบเอ็ดตอนแรกนึกว่าเป็นเฮเนสแล้วแต่สุดท้ายเป็นรุมมินิเก้จ้าพี่น้องจ๋าร้อยทองสุดท้ายเหมือนโคตรปาฏิหาริย์ครับแล้วคืนสุดท้ายซะด้วย ใครมีคนบอกว่าลูมินิเก้ไม่อยากเล่นคู่กับโรนัลโดก็เลยออกยากผมได้แล้วครับแต่เมื่อคืนเนี่ยแหกปากมากกว่านี้นะอันนี้เป็นเป็นคลิปที่อัดไว้ใช่ป่ะเออแต่เมื่อคืนนี่คือสุดๆจริงๆโอ้โหบรรยายไม่ถูกครับทุกคน <laughs> บรรยายไม่ถูกจริงๆนะฮะดีที่อัดคลิปไว้นะแล้วก็มาเปิดให้ดูนี่นะครับกันสดๆนะครับผมนี่ได้มาแล้วครับผม ห้าสิบทองที่ส่งคุณค่าแล้วตอนนี้ทองเหลือศูนย์บาทจริงๆนะครับผมมันเป็นโอกาสสุดท้ายคืนสุดท้ายเจ็ดชั่วโมงสุดท้ายจริงๆเป็นค่ำคืนแห่งปาฏิหาริย์ไอดีไก่โรนัลโดนะครับผมนี่ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยผมมีลูมินิเก้ในไอดีไก่เนย์มาร์ด้วยแล้วก็ไอดีไก่โรนัลโดด้วยนะครับคึกครับทุกคนคึกหลังจากที่เปิดลูมินิเก้ได้ไอดีไก่โรนัลโดนะครับผมคึกฮะคึกอะไรรู้ไหมครับคึกที่ว่าเฮ้ยมันเหลือไอดีไก่เมสซี่ก็เลยไปเข้าไอดีไก่เมสซี่ครับแต่เดี๋ยวก่อนดีนี่นี่นี่ไอดีไก่โรนัลโดนะเดี๋ยวผมจะจับลงทีมแล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาจัดทีมกันนะแล้วก็จะมาจัดแผนหน้าคู่กันแต่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกคลิปหนึ่งก่อนนะครับให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับอันนี้เป็นคลิปโรนัลโดที่ผมอัดไว้เมื่อคืนนะดูอีกคลิปหนึ่ง กลายเป็นว่าผมติดใจอันนี้คลิปเมสซี่นะผมก็เลยเข้าไอดีไก่เมสซี่มันก็คล้ายๆกันครับผมไอดีไก่เมสซี่เนี่ยผมก็ไปเคลียร์
主審笛を口に加えて
objective เพื่อเก็บเพิ่มอีกห้าสิบทองใช่ปะ
には試合終了です。勝利、完璧なゲームになりました。
แล้ว ไอดีไก่เมสซี่อ่ะของเดิมเขาก็มีอยู่หกสิบทองไงผมก็เลยไปเคลียร์ objective เพิ่มเพื่อให้ได้อีกห้าสิบทองรวมแล้วก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบทองนะครับผมเพื่อเปิดครั้งสุดท้ายนะเพื่อเปิดแบบอีกหนึ่งรอบอ่ะเพื่อจะมีปาฏิหาริย์เหมือนกันนะครับคุณดูเวลานะเวลาก็เหลือประมาณเจ็ดชั่วโมงกว่าๆเหมือนกันนะครับหลังจากที่เปิดได้ลูมินิเก้ในไอดีไก่โรนัลโดผมก็เข้าเมสซี่นะเพื่อเปิดในไอดีไก่เมสซี่เช่นกันนะครับผมดูฮะนะก็เหลืออีกประมาณเจ็ดชั่วโมงสิบสี่นาทีเห็นไหมเจ็ดชั่วโมงสิบสี่นาทีนะครับผมคิดว่าจะมีปาฏิหาริย์เหมือนกันกับโรนัลโดหรือเปล่าครับผมก็เลยเอาอีกหนึ่งครั้งเพราะว่าเมสซี่ก็เปิดไปหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเห็นไหมเหลือนักเตะในแพ็คหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเหมือนกันนะครับก็เปิดต่อฮะหนึ่งร้อยสุดท้ายโอกาสสุดท้ายจะสร้างปาฏิหาริย์ซ้ำซ้อนได้หรือไม่ครับผมถ้าทำได้ก็บ้าไปแล้ว <laughs> โอ้ถ้าทำได้ไอดีไก่เมสซี่อีกก็คงแบบเกินคนไปแล้วครับสุดท้ายไม่ได้นะครับอ่าไอดีไก่เมสซี่ก็ได้เป็นเอริกไดเยอร์ไป <laughs> ไม่ได้นะครับไอดีไก่เมสซี่นะครับผมแต่สุดยอดสำหรับไอดีไก่โรนัลโดผมมีลูมินิเก้เล่นหน้าคู่แล้วนะครับเมื่อคืนนี้โว้ยทุกคนหลังจากที่ผมเปิดได้ใช่ป่ะเปิดได้ลูมินิเก้ผมก็เลยโพสต์นี้นะครับบนหน้าเพจนะครับผม bomzaghi4 ใครยังไม่ได้กดติดตามเพจ bomzaghi4 ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมก็ชื่อตามนี้เลยนะครับกดค้นหาก็ได้หรือว่าที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับก็มี Facebook ด้วยจริงๆมี TikTok ด้วยนะชื่อเดียวกันเลยนะไปติดตามด้วยนะครับผมฝากด้วยนะนี่ผมก็เลยพอเปิดได้โรนัลโดปุ๊บผมก็เลยโพสต์โพสต์นี้เลยนะครับว่าแผนหน้าคู่แผนไหนที่ถนัดสุดนะฮะลองแนะนำกันหน่อยครับพร้อมรหัสแผนเผื่อมีแผนที่โดนใจนะฮะสำหรับลูมินิเก้กับโรนัลโดนะผมก็เลยเปรยไว้ในคอมเมนต์เลยนะครับว่าเออนี่ครับแนะนำเยอะด้วยนะครับผมโพสต์นี้เนี่ยมีที่มามีที่มาเพราะว่าผมจะดูว่า หลายๆท่านที่ใช้แผนหน้าคู่กันเนี่ยใช้แผนไหนกันมากที่สุดนะครับผมก็มีแนะนำกันมาเยอะเลยเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาส่องแผนหน้าคู่ที่น่าสนใจสำหรับลูมินิเก้กับโรนัลโดรวมถึงเดี๋ยวจับทีมจับอ่าลูมินิเก้มายืนคู่กับโรนัลโดให้ดูด้วยนะครับจัดทีมให้ดูด้วยว่าดีไก่โรนัลโดตอนนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นแผนหน้าคู่เนี่ยแล้วจัดทีมแบบไหนเล่นยังไงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอดูคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แล้วกันนะครับขออนุญาตเจ้าของคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แล้วกันนะครับในคลิปนี้นะครับแผนหลักอันนี้เป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง นะ สี่ สาม หนึ่ง สอง แต่อ่าก็น่าจะเป็นแผนที่มีในเกมป่ะนะ สี่ สาม หนึ่ง สอง แผนนี้เนาะโอ้อันนี้เนี่ยเป็นแผนหน้าคู่เหมือนกันนะครับก็เป็น สี่ หนึ่ง สาม สอง นะอันนี้ก็เหมือนจะมีในเกมเหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิดนะเป็นคล้ายๆแบบกึ่งกึ่ง diamond นะครับเมื่อก่อนผมชอบเลย สี่ สี่ สอง diamond เมื่อก่อนจะเรียกว่า สี่ สี่ สอง diamond นะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับกลางรุกหนึ่ง แอล เอฟ อาร์ เอฟ นะครับผมแต่มันจะยืนต่างห่างกันนิดนึงอ่ะตรงกลางนะครับผมขอดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะถ้าถูกใจแผนไหนเดี๋ยวผมจะลองจัดทีมดูนะครับเออแต่จริงๆผมสนใจแผนนี้มากนะครับแต่ว่ามันไม่มีแล้วตอนนี้เออมันจะมีกลางรุกสามคนนะครับสามคนตรงนี้เนี่ยตั้งเป็นกลางรุกได้แต่ว่าอาจจะข้อเสียก็คืออาจจะโดนสวนได้ปะแบบมันจะมีแต่ตัวรุกอะแล้วมีตัวรับตัวเดียวนะครับผมอันนี้ก็แปะไว้ก่อนแล้วกันแต่ตอนนี้มันไม่มีนะเอ่อ meta ไอแผนนี้มันไม่มีตอนนี้ไม่มีอัปเดตนะครับอันนี้ก็เช่นกันครับแผนกลางรุกสามคนเมื่อกี้นะ เอ็ม เอฟ สามคนนะครับไม่มีนะฮะไม่มีนะตอนนี้นะก็ต้องรอมันกลับมาอีกทีนึงเนาะแผนฝรั่งเศสอ่ะแปะไว้ครับเดี๋ยวไปดูในเกมนะฮะฝรั่งเศสนะครับอ่าอันนี้โอ้นี่น่าสนใจเหมือนกัน สี่ สอง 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 ผมก็อยากจะลองแผนแผนแบบนี้เหมือนกันนะครับรู้สึกจะอยู่ในซานโตสป่ะทีมซานโตสป่ะก็จะมี เอ็ม เอฟ สองคนนะครับนี่โรนโดเดี๋ยวโรนโดกับลูมินิเก้มายืนตรงนี้นะครับแล้วก็กลางรุกเนี่ยผมเหมือนจะมีเดบอยไปด้วยเหมือนกันนะครับเออก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะแต่ว่าแผนแบบนี้มันจะไม่มีปีกนะฮะก็เดี๋ยวดูว่าจะยังไงแปะไว้ก่อนแปะไว้ก่อนอันนี้น่าจะเป็นซานโตสนะรหัสแผนสอง สอง หกนะครับสอง สอง หกนี่ซานโตสหรือเปล่าผมเข้าเกมกดดูด้วยไปเลยดีกว่านะครับเผื่อสนใจอันไหนนะฮะขอเข้าเกมแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
อ่ะผมเข้าเกมด้วยเลยแล้วกันนะครับนี่เป็น ไอ ดี ไก่โรนัลโดนะครับทองเหลือศูนย์บาทเห็นไหมแล้วก็เดี๋ยวให้ดูทีมอีกทีนึงนะครับผมนี่ได้มาแล้วนะครับลูมินิเก้เนี่ยผมไม่ได้ฝันไปใช่ไหมโอ้โหปาฏิหาริย์ค่ำคืนสุดท้ายครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองจัด line up ไปเลยนะครับผมปึ๊บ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 จริงๆก็มีแผนหน้าคู่อยู่ที่แบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะที่ที่ตอนแรกเล็งๆไว้ก็คือแผนนี้นะแต่ว่ามันธรรมชาติไปมันธรรมดาไปเพราะว่ามันมีให้เลือกอยู่ในเกมอยู่แล้วอ่าแผนลักษณะแบบนี้เราควรที่จะเอาไว้แบบแก้เกมระหว่างการแข่งขันแผนที่มันมีในเกมก็คือตรง formation ตรงเนี้ยถ้ามันมีในเกมเนี่ยเราเก็บไว้ในใจก็ได้นะแต่ถ้าแผนที่มันไม่มีในเกมใน formation ปกติที่เราจะต้องไป save มาจากทีมต่างๆเนี่ยนะเอ่ออันนั้นอาจจะเป็นแบบแผนหลักแล้วก่อนนะครับแล้วก็แผนที่มีในเกมเอาไว้แก้เกมตอนที่เอ่อกดหยุดเกมหรือครึ่งหลังอะไรพวกนี้จะเหมาะสมกว่านะครับเพราะฉะนั้น สี่ สาม หนึ่ง สอง ที่ปรับตอนนี้อาจจะต้องเป็นแผนสำรองแล้วกันเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนแผนนะผมจะลองเปลี่ยนแผนนะครับผมขอเอาลูมินิเก้มาใส่ก่อนนะเอาเลิกเอาชัย นี่นี่นี่เอาใส่ก่อนเลยครับได้ผู้ลูฮาชิมาด้วยนะเออเก็บไว้ก่อนดีกว่า นี่ หน้าคู่ในฝันครับผมโรนัลโดลูมินิเก้เพื่อให้ความสวยงามนะครับผมขอ up level ด้วยเลยดีกว่านะครับผมอัพไปด้วยเลยดีกว่าปั๊บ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 โอ้โห สวยๆไปเลยจ้าแล้วก็เช่นเคยนะครับผมว่าลูมินิเก้ร่างนี้นะฮะ auto เหมาะสมที่สุดนะครับผมปรับเข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่โอ้โหหน้าคู่ในฝันลูมินิเก้โรนัลโดเอาลูมินิเก้ยืนฝั่งฝั่งขวานี่แหละเพราะว่าลูมินิเก้ใช้ได้ทั้งสองเท้านะครับเท้าซ้ายก็ได้โรนัลโดเท้าซ้ายอาจจะไม่ค่อยดีก็ยืนฝั่งซ้ายไปนะครับผมเออ อ่ะเดี๋ยวกลับไปดูแผนนิดนึงอ่าคุณคุณแท็กเนาะบอกว่าแผนรหัสบ้านๆรหัสแผนสอง สอง สิบหกนะครับสอง สอง สิบหกขอลองนิดนึงสอง สอง สิบหกนะปึ๊บ base team สองนะครับลีกที่สอง สองแล้วก็สิบหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกก็คือซานโตสนั่นแหละก็คือแผนซานโตสที่ผมบอกนั่นแหละนะโอเคจำตัวเลขไม่ได้จะจำทีมได้นะแล้วก็ default นะครับปึ๊บอ่าซานโตสนะครับนี่อันนี้ผมก็เล็งอยู่นะถ้าเกิดใช้แผนนี้จะยืนแบบไหนอ่าจริงๆตั้งเป็นหน้าต่ำได้นะลูมินิเก้แต่ผมจะตั้งเป็น ซี เอฟ นะครับแบบนี้ก็น่าสนใจแต่ขึ้นอยู่กับนักเตะของเราด้วยนะเออขอลองจับลงสนามหน่อยนะจะเป็นยังไงขอกด auto ไปก่อนผมก็ไม่ได้ปรับนานแล้วไม่รู้ว่านักเตะคนไหนค่าพลังสูงก็จะเป็นลูมินิเก้ยืนคู่กับโรนัลโดแบบนี้ถูกปะเออก็เข้าท่าดีนะมีโรดี้แล้วไงผมผมแลกโรดี้มาแล้วนะครับโรดี้ร่างล่าสุดนะครับในแพ็คโอเคกลางรับอีกสักคนหนึ่งตรงนี้อาจจะเป็น ซี เอ็ม เอฟ ที่เล่นเกมรับได้ไหมอาจจะเอาจูดมายืนเป็น ซี เอ็ม เอฟ หรอ จูดร่างนี้เป็น hole player ยืน ซี เอ็ม เอฟ ได้อะโอเคไหมเออลองดูไหมลองปรับเล่นๆไปก่อนนะผมลองปรับเล่นๆไปก่อน ตัวสำรองผมว่ากลางรุกอีกคนนึงเนี่ยถ้ามีเมสซี่จะแจ่มเลยใช้โฟเดนไปก่อนไหมแบบนี้ไหมเข้าท่าดีนะเออเข้าท่าดีเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่แบ็คไอเซนเตอร์แบ็กผมยังขาดอยู่นะเซนเตอร์แบ็กยังไม่ใช่ตัวจริงนะครับผมก็เพิ่งปั้นได้ไม่นานเหมือนกันนะโรนลโดนะครับเออเอาไว้ในใจก่อนแปะไว้ก่อนอันนี้แผนในใจแผนซานโตสนะครับเดี๋ยวดูต่อว่ามีท่านอื่นแนะนำแผนอื่นอีกหรือเปล่าไล่ดูต่อนะครับถนัดสุดครับผมอันนี้อะไรฮะห้าสามหนึ่งสองแผนห้าผมว่าผมไม่ค่อยนี่เท่าไหร่วะแผนห้าผมคิดว่าเอาไว้แบบแก้เกมตอนท้ายเกมแต่แล้วแต่ความถนัดนะอ่าคนชอบอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดแผนที่ไม่มีกลางรุกอะส่วนตัวผมเล่นไม่ค่อยออกเพราะว่าเอ่อระยะการต่อบอลระหว่างกองหน้ากับกลางรุกมันจะกองหน้ากับกองกลางมันจะยาวไปถ้าไม่มีกลางรุกนะแล้วแต่คนชอบนะครับเอาวันนี้คือคือหลังห้ากับหลังสามอ่ะอาจจะเป็นแผนสำหรับเอาไว้แก้เกมช่วงแก้ไขสถานการณ์ช่วงกลางแมตช์หรือว่าท้ายแมตช์มากกว่าสำหรับผมนะสำหรับผมนะอันนี้ก็คือเปิดเกมบุกไปนะครับผมสี่ สาม หนึ่ง สองที่มีในเกมนะก็เช่นกันนะครับเอาไว้แก้เกมได้ถ้าเป็นแผนที่มี formation ในเกมเนี่ยก็เอาไว้ตอนที่เราแบบอาจจะปรับแผนไปมา สี่ สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่งเอ่อ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งอะไรเงี้ยมันมีในเกมอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็น่าสนนะครับแต่มันยืนห่างกันนิดนึงอ่ะเออมีปีกต่ำถ้าถ้า ในทีมเรามีตัวที่เล่นเป็นปีกต่ำได้ก็โอเคนะแผนเนี้ยเออผมก็เล็งอยู่เหมือนกันแผนนี้ก็เล็งอยู่เหมือนกันแต่ต้องดูนักเตะว่าผมไม่ยังไม่มีปีกต่ำเนมาเหรอแต่ฝั่งขวาไม่มีไงอันนี้ก็หลังสามนะครับอืมบุกมันสุดๆอ่าอันนี้ก็เป็นซานโตสเนาะซานโตสนะครับสี่สองสองสองที่เราปรับเมื่อกี้นี้นี่เหรออันนี้เหรอดีไหมอ่าไล่ดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับส่งกันมาเยอะๆมากจริงๆนะครับอันนี้เป็นกลางรุกแต่ยืนต่ำนะครับนี่กลางรุกนะสี่หนึ่งสามสองนะครับนี่เมสซี่กลางรุกยืนต่ำได้แล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาปีกต่ำเอออันนี้ก็น่าสนใจกลางรุกกับกลางรับยืนติดกันเลยเป็นมันแกวเลยนะ <laughs> เชื่อมเกมดีนะเนี่ยเออตรงเนี้ยเชื่อมเกมดีแต่ตรงเนี้ยอาจจะยาวไม่รู้ต้องลองเล่นผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะแผนนี้มีรหัสแผนไหมใครรู้รหัสแผนบ้างครับเนี่ยอันเนี้ยเออนี่นี่อันนี้อันนี้รหัสแผนไม่มีแล้วอ่าไม่มีแล้วเหรอต้องรอมันกลับมาเนาะอ่าอันนี้ก็เป็น สี่สามหนึ่งสอง แต่ว่า สี่หนึ่งสามสอง คล้ายๆกับซานโตสแผนของเฟอร์นันโดคาโตเฟอร์นันโดคาโตไอเฟอร์นันโดซานโตสของโค้ชตอน PES สองพันยี่สิบอ่ะมันจะมีหน้าคู่ตรงนี้แล้วก็หน้าอีกคนนึงยืนต่ำนะครับคล้ายๆกันเลยตอน meta PES สองพันยี่สิบเนาะแผน meta หน้าคู่เนี่ยแผนนี้นะฮะเนี่ยเนี่ยแผนนี้ save ไว้นานมากแล้วนะครับก็จะเอาลูมินิเก้ยืนต่ำแบบนี้ได้แจ่มเลยนะเนี่ยอืมรหัสแผนนี้ก็น่าสนใจใครทราบรหัสแผนนี้บอกหน่อยนะครับผมไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้มีหรือเปล่าแล้วมันเป็นแบบกลางรุกสามตัวด้วยนะเออนี่แจ่มกลางรุกสามตัวด้วยแล้วก็หน้าต่ำตรงนี้ยืนหน้าต่ำเป็น เอส เอส หรือเป็น ซี เอฟ ได้นะครับคือมันต่อบอลกันง่ายเพราะว่าระยะห่างมันไม่ไกลมากนะครับถ้าเกิดว่าเน้นชิ่งนะเน้นชิ่งเจาะตรงกลางนะครับเออแต่รู้สึกว่าจะไม่มีไม่มีแล้วนะหรือถ้ามีก็บอกหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นแผนสั่งทำอันนี้ผมขอข้ามแล้วกันนะผมไม่ขอสั่งทำ <laughs> เล่นตามที่มีที่เกมกำหนดให้แล้วกันเนาะมีแผนอื่นอีกหรือเปล่าครับมีแผนอื่นอีกไหมแผนนี้ก็ เอ เอฟ สามตัวนิยมกันมากนะตอนนี้นะอันนี้เหรอบุกมันโคตรอันนี้ไม่ใช่หน้าคู่ฮะแต่ว่าก็แนะนำกันเข้ามาอันนี้หน้าคู่ครับ สี่สามหนึ่งสอง ของโอมานนะครับทีมชาติโอมานเหรอทีมชาติโอมานนะครับกลางรุกแล้วก็ตรงกลางนี้ยืนต่ำลงมาหน่อยต่ำกว่าปกตินะครับอ๋ออันนี้ก็น่าสนใจเอาของทีมชาติโอมานนะครับไปลองเล่นดูนะถ้าเกิดใครชอบนะแต่ผมอาจจะต้องไปลองหลายๆแบบที่เหลือก็จะเป็นของซานโตสนะส่วนใหญ่ก็เห็นเป็นซานโตสกับ สี่สามหนึ่งสอง สี่สามหนึ่ง เอ่อ สี่สามหนึ่งสอง กับ สี่สองสองสอง นะครับที่แนะนำกันมาหลักๆนะที่ไล่ดูเยอะๆนะครับผมนี่ขอบคุณมากนะครับนี่ก็ซานโตสนะครับโอเคโอเคอันนี้ก็หน้าคู่จำรหัสแผนไม่ได้แต่ส่วนมันจัดอันนี้หน้าไอ้กลางกองหลังห้าคนนะครับแผนนี้ดีนะแผนนี้ดีก็แนะนำกันมาเยอะนะครับตอนนี้ไม่มีเนาะอยากได้แผนนี้เหมือนกันมาลองเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเกมรับจะเป็นยังไงนะแต่ถ้าแผนเนี่ยไอ้ตรง เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยมันตั้งเป็น ซี เอ็ม เอฟ ได้นะเราก็สับเราก็มีมิติในการจัดนักเตะได้อะถ้าเกิดเราจะเปิดเกมบุกใช่ป่ะเราก็เอานักเตะกลางรุกขึ้นมาใส่แต่ถ้าเกิดว่าเราจะตั้งแบบให้มันตั้งเอ่อเพิ่มเกมรับหน่อยนะฮะตรงนี้เราก็ตั้งเป็น ซี เอ็ม เอฟ อะพวกสาย box to box นะหรือว่าพวกเอ่อ orchestrator ที่เน้นเกมรับอะมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนรับเป็นรุกได้นะตำแหน่งตรงนี้นะ เอ เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ เนี่ยเออตรงนี้ปรับได้ก็โอเคนะครับผมแต่แผนนี้ไม่มีแล้วใช่ปะอ่าไล่ดูก็มีประมาณนี้นะครับก็สนใจแผนอยู่ สองสาม แผนนะครับสำหรับผมเองนะ ก็อยากได้แผนนี้อ่ะอยากได้แผนนี้ด้วยนะครับผมใครรู้บอกหน่อยนะครับถ้าสั่งทำไม่เอาดีกว่านะผมรอให้มันกลับมาแล้วกันนะหรือว่ามีแผนใกล้เคียงแผนนี้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยหรือว่าใครมาดูคลิปนี้ย้อนหลังนะครับแล้ว patch ตอนนั้นเนี่ยมีแผนแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะบอกรหัสแผนเพื่อนๆก็ได้บอกผมก็ได้นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการไปจัดทีมเนาะโอเคขอบคุณทุกคอมเมนต์จากบนเพจ Facebook ด้วยนะครับเราก็ย้อนกลับมาที่ ไอ ดี ไก่โรนัลโดนะผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยผมจะใช้ สี่ สอง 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 ของซานโตสแบบนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปลองเล่นดูว่าจะเป็นยังไงเข้ามือหรือเปล่านะครับผมแล้วก็เดี๋ยวระหว่างแข่งเนี่ยเราก็สามารถปรับปรับเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง ได้ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ได้นะครับปรับได้หลายแผนนะฮะแต่ถ้าเป็นแผนที่มันไม่มีใน formation ปกติครับเราก็ควรจะ save เก็บไว้นะครับเพื่อเป็นแผนตั้งต้นในการสู้นะครับพอเริ่มเกมปุ๊บถ้าเกิดคุณใช้วิธีส่องคู่แข่งนะครับเราอยากจะแก้เกมแก้ทางเนี่ยคุณก็เปลี่ยนแผนระหว่างนั้นได้นะครับใช้เป็น formation ที่มีให้ปกติในเกมเนี่ยตามนี้เลยนะแต่ถ้าแผนที่มันไม่มีในเกมเนี่ยที่ไม่มีใน formation เนี่ยเราควรจะ save แบบไว้นะครับตอนเริ่มต้นแล้วเป็นแผนที่เราถนัดด้วยยิ่งดีนะครับโอเคผมน่าจะจัดแบบนี้ไปก่อนนะครับก็ยังขาดนักเตะเซนเตอร์แบ็กอยู่นะครับเซนเตอร์เนี่ยยังใช้ตัวนี้อยู่นะครับยังไม่มีตัวที่เก่งกว่านี้นะฮะณตอนนี้นะครับก็กลางรุกตรงฟิลโฟเดนอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะร่างนี้เป็น hole player นะครับ hole player ยืนคู่กับ off style นะครับเนมาร่างนี้เนี่ยเป็น deep lying forward แต่ยืนกลางรุกได้ก็เป็น off style ไปผมก็ว่าหน้าหน้าหน้าหมันอยู่นะครับหน้าหมันอยู่นะแต่ก็เปิดตามล่านักเตะไปเรื่อยๆนะครับผมในเมื่อ ไอ ดี ไก่โรนัลโดเปิดได้ลูมินิเก้แบบนี้เส้นทางของ ไอ ดี ไก่โรนัลโดคงไม่หยุดเพียงแค่นี้นะครับตอนแรกจะทิ้งแล้วเชียว <laughs> ตอนแรกจะทิ้งแล้วเชียวคือไม่เชิงทิ้งหรอกแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าก็อาจจะเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะอาจจะไม่ได้ทำแบบ challenge อะไรมากสำหรับ ไอ ดี ไก่โรนัลโดนะครับแต่ก็เสียดายไม่อยากทิ้งเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเอ่อ ไอ ดี ญี่ปุ่นด้วยนะครับซึ่ง ไอ ดี ญี่ปุ่นเนี่ยบางทีมันมีกิจกรรมหรืออีเวนต์ต่างๆเนี่ยต่างจากต่างจาก ไอ ดี ไทยเยอะพอสมควรนะครับบางทีมีอีเวนต์นู่นนี่นั่นให้เล่นนะครับเนี่ยตอนนี้รู้สึกมีเนี่ย J League ด้วยนะครับ อี เจ League สองพันยี่สิบสี่ Round สองนะครับนี่ผมก็ไปเล่นราววันมาไปเล่นรอบที่หนึ่งมารอบที่สองก็เลยปลดล็อกมาเนี่ยซึ่ง ไอ ดี ไทยไม่มีให้เล่นแบบนี้ใช่ป่ะ ผมไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจว่ามีแต่มันไม่น่ามีนะเนี่ยก็เล่นรอบที่สองได้ได้อีกห้าสิบทองนะครับผมแล้วมันจะมีอีเวนต์บางบางช่วงที่ ไอ ดี ไทยไม่มีผมก็เลยอยากจะเก็บไว้เสียดายเหมือนกันนะสำหรับ ไอ ดี ญี่ปุ่นนะครับเผื่อมีข้อมูลอะไรที่มันแตกต่างกับ ไอ ดี ไทยเราจะได้มาทำข่าวบอกกันนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมไม่นึกไว้ฝันนะฮะปาฏิหาริย์ค่ำคืนสุดท้ายจะได้ลูมินิเก้มายืนคู่กับคริสเตียโนโรนัลโดก็เดินทางต่อไปครับผม ไอ ดี ไก่โรนัลโดสู้เว้ยยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไอ ดี ไก่ลูมินิเก้เส้นทางของลูมินิเก้ก็เดินคู่ขนานเป็นคนละจักรวาลกันนะครับติดตามได้ที่ช่องลูกชาย bomzaghi channel นะครับลงลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับอันนี้ ไอ ดี ไก่โรนัลโดนะยังไงโรนัลโดก็เป็นพระเอกอยู่ในคลิปนี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just